จริงๆนะเนี่ยมึงดูในสังคมในเมืองไทยไฟแดงโล่เลยเนี่ยมึงเห็นนะสมัยนี้ขับก็ไม่ได้นะเมืองหลวงนะมึงรู้ป่ะเพราะว่าอะไรเพราะกูบอกแล้วว่าอย่าให้กูขับก็มึงเสือกขยับให้กูขับทำไม ขับแล้วแล้วก็ไปโดนจับก็มึงเสือกขยับมาให้กูขับทำไม เดี๋ยวกูจะพูดให้ฟังกูมีเรื่องบางอย่างที่ค้างอยู่ในหัวใจ วันนั้นกูไม่ได้ระวังแค่กูขับไปสายหลังกูโดนจับได้ยังไง อยู่ๆแม่งก็มีคนโบกพร้อมตำรวจทั้งโงกออกมายืนสายไกวเห็นด่านแล้วกูอยากขับหนีแต่กูไม่หนีหนีทำเหี้ยอะไร มึงโบกแล้วไม่ได้ดูหน้ากูไม่ได้ขายยาโบกทำเหี้ยอะไร คนขายมีตั้งเยอะแยะมึงมัวแต่จะแพ้จับทำเหี้ยอะไร ยอมรับว่าพวกมึงเก่งกับพวกมึงเป็นตัวเก่งเรื่องเดียวในเมืองไทย หาแดกกับของต่ำๆเอ้ยพวกระยำมึงทำได้ยังไง บางคนนอนอยู่กับบ้านพวกมึงโคตรกระหายไปตรวจเยี่ยวเขาทำไมหรือเงินพวกมึงมันหมดไม่มีเงินผ่อนรถกันหรือว่ายังไงยาลิซีวิกก็มีกาเบลลี่ดีๆมึงมีได้ยังไง หรือเงินพวกผู้ขายยาที่จับเขามาแล้วมึงก็โกงเขาไป เอายามาออกทีวีแต่เงินไม่มีเป็นไปได้ยังไงเหล้าปลากินกันทุกวันวันละ 4-5 พันมึงเอาเงินมาจากไหนเงินเดือนแค่10,000 กว่าบาทใช้เงินอย่างกระดาษเป็นไปได้ยังไง แปลกไหมอย่างนี้ไม่แปลกแต่ทีพวกมีแดกพวกมึงกับแปลกใจไอสัตว์มึงยังไงกันแน่วะเนี่ยตำรวจในเมืองไทยกูงงกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูจะบอกให้ฟังนะเว้ยว่า เรื่องจริงๆมันเป็นยังไงรู้ป่ะงานออกแล้วไม่หมดหรือไงหรือได้กำไรน้อยไปครับจ่า งานที่ส่งให้ผมมามีแต่ยาบ้าตัวใหญ่ไม่มีพรุ่งนี้เลยจะโทรไปใหม่ถ้ามีตัวใหญ่แล้วช่วยส่งให้ผมทีตัวเล็กผมไม่เคยชอบดูดแล้วเหมือนตอบขอบกระดำปิ๊ด
ไปยังไง
เอาแล้ว
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้กูติดคุกอยู่ กู มีใจคิดถึงกูบ้างรู้ว่า ฝากบอกทุกคน กูเหมือนกัน เน้นเลยฝากบอกไอ้ท็อปด้วยบอกคิดถึงมันมากรักทุกคน กูไม่ลืมพวกมึง แต่มึงคิดถึงกูเปิดคลิปนี้ดู แล้วมึงจะรู้ ว่ากูรักมึงเหมือนเดิม ขอบคุณครับ